สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิติคนคำนวณนะครับ คลิปนี้มาพบมาเจอมาพูดมาคุยกันเป็นโค้งสุดท้ายนะครับนะเจอกันวันที่ 16 เลย คือไม่ได้ทำคลิป มาสักระยะหนึ่งนะครับ เพราะว่าโอ้ติดปัญหาธุระส่วนตัวหลายเรื่องเลยหลายอย่างนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาว่างแล้วก็ มาพูด รวบเดียวจบในวันนี้เลยนะครับนะคลิปนี้ผมจะเผยแพร่แบ่งปันบนYouTube Channel 2 ช่องนะครับ กิติคนคำนวณทีวีแล้วก็กิติ Lucky Number and Family on Tube แล้วก็เพจ Facebook กิติคนคำนวณด้วยนะครับนะ ก็ยังไงก็แล้วแต่ สะดวกช่องทางไหนก็สามารถติดตามได้ช่องทางนั้นนะครับ หรือสามารถติดตามได้ทั้งทุกช่องทางนะครับ ที่สามารถติดตามได้เผื่อมีอะไรเกิดขึ้น จะได้รับข่าวสารได้ทันท่วงทีนะครับได้ทุกช่องทางนะครับผม บน YouTube นะครับ ทั้ง2ช่องนะครับก็สามารถกด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดลูกกระดิ่งนะครับ ส่วนบน Facebook เพจ Facebook นะครับให้กด ถูกใจเพจนะครับไม่งั้นก็จะไม่ได้รับการแจ้งเตือนนะครับ เมื่อวานผมปล่อยคลิปสั้นๆไปเนาะเกี่ยวกับ เลขวิ่งนะครับวิ่งบนตัวเดียวนะ6นะครับนะ โอเค นะครับก่อนจะไปที่เนื้อหา ของคลิปนี้นะครับต้องเตือนไว้ก่อนนะครับ กิติคนคำนวณนะครับหรือผมกิติเนี่ย ไม่สามารถรู้ล่วงหน้านะครับว่าหวยออกตัวไหนนะครับเป็นเพียงการคาดการณ์คาดเดาล่วงหน้าเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลก็แล้วกัน ดูแล้วชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ก็คงยังจะพอมีเวลาเนาะที่จะ นำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลตอนนี้ก็กำลังจะเที่ยงเนาะ โอเค วันนี้วันที่ 16เนาะ เกือบจะเขียนเลข5ไปแล้ว <laughs> วิ่งบนเอาตัวแดงๆเลยเนาะ6ครับ6ตัวเดียว6ตัวเดียวทำอะไรได้บ้างนะ เดี๋ยวผมจะไล่เรียงเลข วิ่งก่อนนะว่าทำอะไรได้บ้างเลข6นะครับอันดับแรกเนาะก็เอาไปรูดเลยเนาะ19ประตูนะครับ อันดับที่2ถ้าเชื่อมั่น ในเลขคาดการณ์ผมเนี่ย2 6 4 9 3 0 2 6 4 9 3 0นะ สิ่งที่สามารถทำได้ก็คือ 62สิ66 64 69 63 60ถ้ากลับด้วยก็26 66ไม่ต้องกลับนะแต่ผมเขียนให้มัน <laughs> เต็มช่องเฉยๆนะครับนะ46 96 36 06นะ นี่ถ้าเชื่อมั่นในเลข6ตัวของผมนะเอาแค่นี้พอ แต่ถ้า กิติ ฉันไม่เชื่อแกหรอก <laughs> สมาชิกก็สามารถนำไป เพิ่มเติมได้โดย เลขที่เหลืออีก4ตัวก็จะเป็นเลข1เนาะ5 7 8ก็จะเป็น6 1 6 5 6 7 6 8นะครับ ถ้าจะกลับก็เป็น15 16นะครับ56 76 86นะครับตามนี้ นี่คือ19ประตูนะครับ แต่ถ้า กิติผมเชื่อคุณเอาแค่นี้นะครับ <laughs> แต่ว่า มีบ่อยครั้งเหมือนกันนะครับที่6อาจจะเข้าวิ่งบนก็จริงนะครับอาจจะไปอยู่หลักร้อยก็ได้นะครับ หรือ มาแค่6ตัวเดียวก็มี <laughs> อย่างนี้นะครับก็มีหรือ มาแค่4แต่อีกตัวที่เด่นอาจจะไม่ใช่6 <laughs> นะครับกลายเป็น4เด่นอย่างนี้ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแต่วิจารณญาณนะครับ แล้ว3ตัวล่ะนะ3ตัวอันนี้ผม อันนี้วินคู่กับ วินเป็นเลขชุด3ตัวกับเลข6ตัวนะ คาดการณ์6ตัวก็จะได้9ชุดนะ2 6 4 2 6 9 2 6 3 2 6 0 6 4 9 6 4 3 6 4 0 9 3 6 3 0 6ทั้งหมด9ชุดนะครับ นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ชุดที่มีเลข6เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับจากเลขคาดการณ์6ตัว นะ ก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกด้วยนะครับนะที่ว่า งวดนี้ผมลงคลิป น้อยไปหน่อยไม่ใช่น้อยไปหน่อยหรอกน้อยมาก เพราะผมกังวลเรื่อง โดนแจ้ง report แจ้งรายงานไม่เหมาะสมอะเนาะ ถ้าโดนแจ้งอีกรอบก็โดนปิดช่องไปนะครับผมก็เลยค่อนข้างจะ ซีเรียสเรื่องการลงคลิปสูตรหวยนะครับนะเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมอยากเป็นคือผมอยากเป็นยูทูบเบอร์นะ <laughs> ผมไม่ได้อยากเป็นอาจารย์ใบ้หวยนะครับ แต่เรื่องที่เนื้อหาที่ผมเอานำมาคุยก็คือเรื่องหวยนะ มันก็ต้อง เกี่ยวข้องกันนะครับแต่ทีนี้มันอาจจะ ทำให้สมาชิกบางท่านไม่พอใจนะครับผมก็เลยต้องหลีกเลี่ยงการโดนปิดช่องนะครับการโดนลบคลิปนะ เพราะฉะนั้นนะครับอย่างที่ผมเคยบอกก็มีสมาชิกหลายท่านติดต่อเข้ามาแล้วแหละนะครับอยากดูวิธีการคำนวณของผมที่ผมเคยเผยแพร่ไปนะครับ ผมจะตั้งไลน์กลุ่มนะครับนะเพราะฉะนั้นหากท่านใด สะดวกนะครับที่จะดูวิธีการคิดนะครับนะก็ติดต่อเข้ามาได้ ติดต่อเข้ามาได้ ผมจะลงคลิปตั้งแต่วันที่18เลยนะครับ ผมจะสร้างกลุ่ม ผมจะรับแค่จำนวนจำกัดนะครับ แค่40ท่านนะครับ แค่40ท่านตอนแรกว่าจะรับ50ท่านผมกลัวผม control ไม่ได้นะ เพราะหลายๆท่านก็ คงจะเป็นอาจารย์เหมือนกันนี่แหละ <laughs> คนคำนวณหวยเหมือนกันนี่แหละนะครับ นะ เพราะฉะนั้นวิธีการคิดของผมเป็นวิธีการแบบเด็กๆนะเพราะผมเพิ่งทำมาไม่กี่ปีเองนะ ทำมานี่ผมไม่ได้ศึกษาจากอาจารย์ท่านไหนเลยนะครับนะ นั่งคิดตัวเองนั่งวิเคราะห์เอาเองนั่งสังเกตตัวเองนะครับแล้วก็มาถ่ายทอดให้ฟังให้ดูกัน เพราะฉะนั้นหากท่านใดนะครับที่เป็นน้ำเต็มแก้วแล้วนะครับ ถ้าคิดว่าตัวเองน้ำเต็มแก้วแล้วไม่ต้องนะครับนะ <laughs> ผมต้องการคนที่ เปิดรับกับสิ่งใหม่ๆนะครับนะ อันนี้คือเลขดับนะครับนะเลขดับ ก็คือ1578นั่นแหละ ดับบน578ดับล่าง157งวดที่แล้วเลข8ก็ดับนะครับในสูตรผมแต่ดับไม่อยู่8บน8ล่างเลยนะครับอยู่หลักหน่วยบนหน่วยล่างด้วยนะครับงวดที่แล้วเนาะ938แล้วก็98งวดที่แล้ว2 3ตัวบนก็2ตัวล่างมีเลขแค่3ตัวเอง938มีเลข3ตัว นะ เผื่อไว้ก็ดีนะครับนะ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะสวนเหมือนกัน <laughs> นะ ลองสวนตัวเองดู อันนี้ก็ชุดเต็มนั่นแหละชุดเดียวกันกับตัวนี้นะครับนะชุดเดียวกัน อันนี้คือ ตารางเลขกำลังวันนะครับเลขจากตารางเลขกำลังวัน 2 4 9 6 7 0นะครับ ที่ต่างกันคือเลข3กับเลข7เนาะ นอกนั้นเหมือนกันหมดเลย อันนี้เลขจากตารางเลขกำลังวันนะครับ อันนี้แล้วแต่สมาชิกนะ จะเอาไป ใช้งานยังไงนะครับแต่ผมก็แบ่งปันเผยแพร่ตามที่ ผมวิเคราะห์มานะครับเป็นสูตรส่วนตัวเป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับนะ เพราะฉะนั้น ก็อย่างที่รู้ๆนะครับโปรดใช้วิจารณญาณด้วย เลขมีเข้ามีหลุดนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าใคร ผมเคยพูดประจำอะเนาะถ้า ตามผมมาสัก2งวด3งวดแล้วเนี่ยนะครับงวดที่4มันต้องตามแล้วนะครับไม่ใช่แค่ตามผมนะ วิธีการตามตัวเลขจากสำนักต่างๆจากอาจารย์ต่างๆเนี่ยนะครับ เอาแค่3งวดก็พอมั้งนะครับนะ ถ้าเกินนั้นนะ <laughs> ถ้าเกินนั้นแล้วก็ หาที่ใหม่พึ่งดีกว่านะครับนะ เพราะว่า เลขมีเข้ามีหลุดก็จริงแต่ถ้ามันหลุด เกิน3งวดขึ้นไปเนี่ยนะครับก็เลิกตามเลยไม่ใช่ เอาตามที่เข้าใจแล้วกันนะครับ <laughs> ความหมายก็ตามนั้นนะครับเพราะก็มี สมาชิกบางท่านนะครับนะ ตามผมมาก็ ไม่เข้าหลายงวดแล้วนะครับก็สามารถ สละเรือได้นะครับนะไม่ว่ากัน ตอนเข้าก็ <laughs> ตอนเลขเราเข้าก็เป็นธรรมดาเลยเนาะ <laughs> แต่ก็เป็นธรรมดาเนาะ คนลงทุนนะครับพอมันเสียมากๆก็ต้อง อารมณ์เสียนิดนึงนะครับ แต่ว่าผมก็ยืนยันตามวิธีการของผมอะเนาะ วิธีการนี้ทำให้ผมเป็นที่รู้จักของสมาชิก ผมก็จะยืนยันตามวิธีนี้ ก็จะหาวิธีใหม่เข้ามาสอดแทรกเฉยๆไม่มีอะไรเพิ่มเติมไปมากกว่านี้ คือ มันมีหยุดมันมีเดินเพราะฉะนั้น มันต้องรอจังหวะ เราจับตรงนี้ไม่ได้หรอกนะครับ เอาตรงๆเลยจับตรงนี้ไม่ได้ จับตรงที่ว่ามันจะเดินยังไง แค่ว่าด้วยวิธีการนี้สามารถ ที่จะทำให้เลขมันตรงกับผลสลากได้คำพูดแค่นี้เอง มีอะไรอีกอะ อันนี้คือเลข6402นะครับเป็นเลขจากสูตรหวยวันจันทร์อะเนาะ ก็อย่างที่บอกไว้นะครับผมจะเผยแพร่แบ่งปันแค่ตัวเลขที่มันคำนวณมาได้แล้วนะ หลังจากนี้ เริ่มจากงวดนี้แหละนะครับนี่เป็นคลิปแรกมั้งนะครับ ปกติผมจะคำนวณว่าเลข4ตัวนี้มาจากไหนนะครับ เริ่มจากงวดนี้นะครับวันที่16เนี่ย เลขที่ได้มา ผมก็จะแบ่งปันแค่เลขที่ได้มาแต่วิธีการคิด ผมก็จะเก็บเอาไว้แล้วกันนะครับนะ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยคุยไปเนาะ น่าจะเป็น ที่วิธีการแบ่งปันสูตรนี่แหละนะครับเลยทำให้ผม <laughs> โดนแจ้ง report โดนแจ้งรายงานไม่เหมาะสมนะครับนะ มีลืมไป มีคอมเมนต์หนึ่ง คอมเมนต์มาว่า กลัวเจ้ามือลงขันหรือเปล่า <laughs> เอาตรงๆนะผมไม่ได้คิดถึงข้อนั้นนะครับแต่ถ้ามีจริงๆอะนะ ถ้ามีเจ้ามือลงขันจริงๆผมก็กลัวนะ <laughs> หยุดเลยแหละนะครับ แต่ตรงนั้นนะผมไม่ได้คิดถึงนะครับเพราะว่า สูตรวิธีการคำนวณของผมมันไม่ได้แม่นทุกงวดขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้แม่นตรงๆนะบางงวดก็เข้าเฉพาะเลขวิ่ง2ตัวก็จับไม่ถูกอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ที่ต้อง หยุดวิธีการแบ่งปันสูตรนะครับเพราะว่า มันอาจจะเป็นการ เสียมารยาทกับ อาจารย์ท่านอื่นที่เขามีสูตรอยู่แล้วอาจจะไปสอดคล้องกันพอดีไปตรงกันพอดีนะครับ มันต้องเป็นเครื่องมือทำมาหากินอะเนาะ <laughs> ถ้าเอามาแบ่งปันแล้วจะ ทำมาหากินยังไงประมาณนั้นแหละอันนี้ผมพูดตรงๆนะครับนะ ไม่กักนะ เพราะฉะนั้นผมต้อง แบ่งปันแบบนี้แหละนะครับอย่างที่คนอื่นเขาทำกัน เรื่อง หากมีเจ้ามือลงขันกันจริงๆอ่ะกลัวบอกตรงว่ากลัว <laughs> นะครับแต่ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเพราะว่า เลขผมไม่ได้แม่นทุกงวดนะไม่ได้เข้า5งวด6งวดติดต่อกันนะครับนะ ก็เคยเข้านะแต่ไม่ได้เข้าแบบนั้นนะ เลขวิ่งเลขวิ่งเข้า3งวด4งวดต่อกันก็มีอยู่ แต่2ตัว3ตัวเนี่ยอย่างมากก็3งวดไม่เคยเข้าติดต่อกัน 4-5 งวด แล้วก็เข้าก็ไม่ได้เข้าตรงเข้าตัวกลับอย่างเงี้ยนะครับ3ตัวโต๊ดเนี่ยก็เข้าอยู่3ตัวตรงไม่เคยเข้าเพราะฉะนั้น มันคงจะยากแล้วผมก็ไม่ใช่ ช่องที่โด่งดังอะไรมากมายนะครับ เป็นช่องเล็กๆคนตามก็ยังไม่เยอะเพราะฉะนั้น ตรงนั้นผมก็เลยไม่ได้คิดถึงนะครับนะ แต่ถ้าคิดถึงบอกตรงกลัวเหมือนกันนะครับ <laughs> นะกลัวเหมือนกันถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ โอเค นะครับผมก็แบ่งปันเท่าที่แบ่งปันได้ผมก็ต้อง รักษาความฝันผมไว้เหมือนกันนะครับผมก็อยากอยู่นานๆนะอยากทำช่อง YouTube ไปนานๆเพราะฉะนั้น แล้วก็ อย่างที่ผมบอกไว้เนาะผมจะแบ่งปัน ตัวเลข ที่ได้จากสูตรนะครับส่วนวิธีการคิดนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาแล้วกันนะครับ ไหนเราเมื่อกี้นี่ นะครับผมทิ้งไว้กล่องมันจะใต้คลิปด้วย นะครับตามนี้ เดี๋ยวมาตกลงกันว่า กติกาเป็นยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทาง YouTube Channel กิติคนคำนวณทีวี Kitti lucky number นะครับแล้วก็เพจ Facebook กิติคนคำนวณนะครับติดตามได้ทุกช่องทางที่สะดวกนะครับผมสวัสดีครับ